สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้าทำเมนูง่ายๆ แล้วก็เปลืองข้าวสุดๆเลยนะคะ สามชั้นชุบแป้งทอด ทำอย่างไรให้หนังของหมูเนี่ยเราเคี้ยวออก เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ
นี่ค่ะเป็นหมูที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ป้าต้มให้หนังเขาเนี่ยมีความนิ่มสักนิดนึงค่ะ ถึงค่อยเอาไปทอดนะ จะได้แบบเคี้ยวหนังออกนะคะ อันนี้ป้าก็จะมาหั่นให้ชิ้นบางลงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปชุบแป้งทอดกันนะคะ เราก็มาผสมแป้งทอดกรอบกันนะคะ ก็น้ำเย็นจัดค่ะ ตีจนแป้งของเราเนี่ยเนียนก็ใช้ได้แล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ หมูของเราเนี่ยลงไปชุบแป้งนะคะ ลงไปทอดค่ะ น้ำมันของเราร้อนก็ใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ ทอดไปให้เหลืองกรอบเลยนะคะ เดี๋ยวป้าทอดจนเสร็จนะคะ นี่ค่ะ สามชั้นชุบแป้งทอดแบบบางของป้านะคะ อันนี้จะแบบหนาอยู่2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นเสิร์ฟกันค่ะ อันนี้เขาร้อนอยู่นะคะเนี่ย อันนี้เป็นแป้งบางนะคะ ชิ้นนี้เป็นแป้งหนา นะคะ ว้าว นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบแป้งหนา อันนี้เป็นแบบแป้งบางนะคะ น้ำจิ้มนะคะ ป้าทานกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ทานกับน้ำปลาพริกก็อร่อยค่ะ สามชั้นทอดกรอบนอกนุ่มในแป้งหนาแป้งบางของป้าก็พร้อมทานค่ะ นี่ค่ะ ป้าต้มจนหนังเปื่อยเลยนะคะ แล้วก็เราทอดแป๊บเดียวข้างนอกเหลืองก็ใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วน้ำปลาพริก หรือแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ขอบอกว่าก็เปลืองข้าวสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็เข้ากันนะคะ เพื่อนๆลองทำรับทานกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ